สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 094 614 2292 และ 094 897 1111
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการทางใครทางมันสุดสัปดาห์กับผมโจรชุนนะครับวันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของการกินเจ หรือว่าการถือศีลกินผักเข้าเจกันเรียบร้อยแล้วสำหรับหลายคนที่รับประทานเจตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำเขาเรียกอะไรทำความดีให้ถึงพร้อมทั้งกายวาจาแล้วก็ใจใช่ไหมครับคนที่แบบเคร่งมากๆนี่ก็ต้องใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวกันด้วยแล้วก็ต้องรู้เรื่องของการกินเจกินยังไงให้ถูกต้องไหนๆก็ตั้งใจที่จะทำความดีละเว้นการเบียดเบียนชีวิตหรือว่าการกินเนื้อกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่ามาคุยกันว่าบรรยากาศของการกินเจในปีนี้มันเป็นยังไงคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างคนที่กินเจหรือว่าไม่กินเจก็แล้วแต่รู้สึกไหมว่าปีนี้เนี่ยมันเงียบเงียบมันขาดอะไรไปหรือเปล่ามันขาดสีสันมันขาดความเป็นเจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่สิ่งที่อยากจะนำมาเสนอแล้วก็แนะนำกันตอนต้นรายการเลยคุณผู้ชมก็คือเรื่องของสมุนไพรฟ้าทลายโจรครับเนื่องจากว่า หลายคนเนี่ยการันตีมาแล้วว่าฟ้าทลายโจรถ้าเกิดกินให้ถูกกินให้เป็นมันก็เป็นคุณกับร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ถูกวิธีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือที่นำเสนอเนี่ยเรานำเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับสำหรับสมุนไพรฟ้าทลายโจร1กระปุกแถมฟรี1กระปุกจากปกติ720 บาทพิเศษเพียง499 บาทโปรโมชั่นสุดคุ้มพิเศษสั่งซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกแล้วก็ให้ฟรีอีก10แคปซูลด้วยกันรวมมูลค่า 1,540 บาทพิเศษเพียง990 บาทนะครับสามารถโทรศัพท์มาสั่งซื้อสอบถามได้ 0946142292 หรือ 897 1111 บริการค่าจัดส่งฟรีครับ เอาละกลับมาคุยกันเรื่องของสมุนไพรไม่ใช่เรื่องของการรับประทานเจโอ้ผมก็ติดอยู่กับสมุนไพรฟ้าทลายโจรเอาจริงเพราะว่าสรรพคุณมันเยอะนะครับอ่ะเรื่องของเจครับเจเนี่ยหลายคนคุ้นชินกันอยู่แล้วเอาจริงก่อนหน้านี้นะตอนนี้มันยังไม่มีโควิดเนี่ยพอถึงหน้าเจทีไรผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันจะคึกคักแล้วก็จะเดินไปทางไหนมาไหนนะก็จะเห็นธงเจใช่ไหมครับธงเจเขียนด้วยตัวอักษรสีแดงๆแล้วคนก็จะแบบโอ้ยมาซื้อหาอาหารเจกันเยอะมากแต่ว่าปีนี้บรรยากาศ ตามแผงผักก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเรื่องของการขายผักในช่วงหน้าของเจ เจเนี่ยก็จะมีทั้งหมด9วัน9คืนแล้วแต่บางที่ก็อาจจะจัดยาวนานกว่านั้นใช่ไหมครับของประเทศไทยปีนี้เนี่ย วันล้างท้องก็คือวันที่5ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้นวันที่6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 6ถึง14ตุลาคมเป็นวันที่เข้าเจถือศีลกินผักอย่างครบถ้วนเลยนะครับหลายคนบอกว่าไม่ให้ขาดเลย9วัน9คืนยังไงก็จะอยู่ในเจให้ครบถึงที่สุดทีนี้เนี่ยวิธีการที่จะอยู่ในเจก็แล้วแต่นะครับว่าบางคนก็จะเลือก อันนี้พูดถึงเรื่องของการรับประทานเป็นหลักเนาะส่วนการประพฤติตัวเพื่อให้อยู่ในเจได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติของแต่ละคนแต่ว่าหลักการเบื้องต้นก่อนก็คือว่าการรับประทานอาหารเจบางคนก็เลือกที่จะแบบไปซื้อผักตามตลาดแน่นอนนะครับว่าพอถึงหน้าช่วงเจทีไรราคาผักเป็นไง พอถึงช่วงของเขามันก็เป็นช่วงโอกาสทองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นราคาตามตลาดราคาผักพวกนี้เนี่ยก็จะปรับเพิ่มสูงขึ้นผักที่เป็นใบเขียวผักคะน้ากะหล่ำผักกาดขาวอะไรอย่างเงี้ยที่ผมดูนะตามการรายงานข่าวเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า <coughs> ราคาเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้น มันมี2ปัจจัยหลักๆ1ก็คือว่าเป็นหน้าของเขาอยู่แล้วเป็นช่วงของเขาอยู่แล้วมันเป็นโอกาสพิเศษที่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายผักเนี่ย บอกว่าเจมาเพราะฉะนั้นความต้องการกินผักจะเยอะก็สักปีหนึ่งเนาะ1ปีมีสักหนหนึ่ง9วันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคาผักก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าปกตินั่นคือเหตุผลเพราะว่าเป็นช่วงของหน้าเจ อีกหนึ่งเหตุผลคืออะไรน้ำท่วมครับ น้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นในหลายสิบจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยบางพื้นที่มันก็เป็นน้ำที่ไปท่วมในพื้นที่ที่มีการปลูกผักปลูกพืช เพราะฉะนั้นพอน้ำมันท่วมแบบนี้เนี่ยผลผลิตที่จะออกสู่ท้องตลาดแทนที่จะเป็นไปตามปกติเอาผักก็เน่าถูกไหมบางทีก็แบบไม่ทันที่จะคือมันใช้อะไรไม่ได้อะบางทีน้ำพัดมาปุ๊บจมน้ำพังหมดเลยเสียหายหมดเลยเน่าหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้ ความต้องการที่มันมีอยู่แล้ว สมมติความต้องการมี 10 เดิมเนี่ยผักออกมาได้สัก 8 พอมีน้ำท่วมผักอาจจะเหลือแค่ 5 เห็นไหมความต้องการมีตั้ง 10 แต่ผักที่ได้มีแค่ 5 มันก็ต้องแข่งกันเรื่องของอะไร เรื่องของ demand supply อุปสงค์อุปทานนะครับ ในเมื่อความต้องการเยอะแต่ของมันมีให้น้อย ราคามันก็จะปรับเพิ่มขึ้นนี่ก็คือกลไกตลาดปกติ แล้วพอมากลไกตลาดของน้อยความต้องการเยอะบวกกับเป็นหน้าของมันอีกพอดีเลย หน้าเจ เพราะฉะนั้นราคาผักตามท้องตลาดก็จะสูงขึ้น แต่ว่าหลังจากนี้ 9 วันพอพ้นเจปุ๊บราคาก็จะ น่าจะลงมาตามปกติได้นะครับ ทีนี้ดูเรื่องของราคาผักไปแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยการอธิบายนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้อธิบายได้กับทุกๆปีที่มีเทศกาลเจเลยแหละว่าทำไมช่วงเจราคาถึงผักแพง บางปีมีน้ำท่วม บางปีไม่มีน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือถ้าเกิดบางปีสมมตินะ ปีหน้ามีปัญหาเรื่องของภัยแล้ง ก็จะมีการบอกว่าอ๋อนี่ไงปัญหาภัยแล้งไงที่ทำให้พอภัยแล้งปุ๊บไม่มีน้ำผักมันก็ออกน้อยกว่าความต้องการของตลาดราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำเยอะก็ทำให้ผักราคาแพงน้ำน้อยก็ทำให้ผักราคาแพงยิ่งมาเจอช่วงเจมันก็เลยคูณ2คูณ3คูณ10เข้าไปเลยนะคุณผู้ชมอันนี้คือพูดถึงเรื่องของราคาผักทีนี้กลับไปที่การรับประทานอาหารเจ อาหารเจที่วางขายกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเลือกที่จะรับประทานแบบไหน การกินเจในช่วงที่ผ่านมา คนที่จะเขาเรียกว่าเป็นนักโภชนาการก็จะออกมาเน้นย้ำนะคะว่าเอ้าการกินเจเนี่ยต้องดูเรื่องของปริมาณที่รับประทานเข้าไปด้วยเพราะอาหารเจหลายๆอย่างเลยนะส่วนประกอบก็คือจะเป็นเรื่องของแป้งใช่ไหมครับ แป้งเอามาทำอะไรบ้างเอามาทอด เอามาผัดเอามาต้มเอามาทำก็คือเอามาเป็นวัตถุดิบหลักๆนั่นแหละในการทำอาหารเจ แล้วนอกเหนือจากมีแป้งแล้วมีอะไรอีกมีความมันใช่ไหมครับอาหารเจเนี่ยบางอย่างเขามันมากเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคำเตือนเรื่องคำเตือนในการกินเจ ได้ยินค่อนข้างบ่อยแต่ถามว่าปีนี้ กินเจคึกคักไหม มีการสำรวจตัวเลขออกมานะครับจากทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สำหรับการกินเจปีนี้ตัวเลข น่าจะลดลงจากปีที่แล้วประมาณผมเอาตัวเลขกลมๆเลยนะ 15% ถือว่าเยอะนะครับ 15% ก็คือมีมูลค่ารวมเนี่ยเงินสะพัดประมาณ 40,000 ล้านบาท ถือว่าเป็นปีนี้ที่มีการติดลบครั้งแรกในรอบ 14 ปีด้วยกัน ทำไมเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นต้องเดาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ด้วยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันเป็นผล จากการระบาดของโควิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันทำให้ความคึกคักทั้งหลายที่มันควรจะเป็นที่มันควรจะมี มันหายไปหมดเลยเพราะอะไรอย่างหลายที่ที่ผมเห็นมีการนำเสนอข่าวเนี่ยว่าบรรยากาศเจปีนี้ค่อนข้างที่จะเงียบอย่างโรงเจหลายๆที่เนี่ยนะครับเขาก็มีการทำอาหารเตรียมเอาไว้แจกให้กับคนที่อยากจะไปรับประทานเจ ไปปุ๊บก็เอากลับบ้านเลยแต่บางที่นะ บางที่ก็เห็นจัดโต๊ะแบบห่างๆอ่ะให้สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารเจกันได้บางที่ก็ไม่ได้ให้นั่งนะครับแต่ว่าเตรียมใส่พวกแบบใส่ถุงใส่ภาชนะที่ให้เอากลับบ้าน ไม่มีคนนะครับบางจุดคนน้อยมากเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพราะว่าคนไม่กล้าที่จะออกจากบ้านคนไม่ค่อยสบายใจว่าออกจากบ้านแล้ว ค่อนข้างกังวลน่ะ ว่าไปลงเจไม่รู้ว่าไปเจอคนเยอะหรือเปล่าใจอยากไปไหว้เจ้าอยากจะไปรับประทานอาหารเจอยากจะไปดูบรรยากาศอ่ะแต่ว่าพอต้องออกจากบ้านปุ๊บเริ่มตัดสินใจเริ่มคิดใหม่ ให้ออกดีไม่ออกดีนะสถานการณ์การระบาดของโควิดก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับเอาจริงตัวเลขการติดเชื้อนะ ก็ผมว่าอยู่ประมาณวันหนึ่งเนี่ยหลักหมื่น วันละเป็นหมื่นก็ถือว่าเยอะอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์มันก็ยังวางใจไม่ได้มันก็เลยทำให้บรรยากาศไม่ค่อยคึกคักและพอคนไม่ออกจากบ้านปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น คนก็อยู่แต่ในบ้านเก็บเนื้อเก็บตัวเงินก็ไม่ได้ใช้ไงเพราะฉะนั้น เงินที่ควรจะสะพัดในช่วงเจ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาใช้เต็มที่ปีนี้ก็ประมาณ 40,000 ล้านบาทซึ่งคนกรุงเทพเนี่ยใช้จ่ายลดลงประมาณ 8% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว กรุงเทพต้องยกขึ้นมาเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบแล้วอาจจะเยอะที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเจที่กรุงเทพ ก็จะไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่นะครับและการซื้อหาอาหารเจส่วนใหญ่ในประเทศไทย น่าจะเกิดขึ้นตามศูนย์การค้าคือ เขาเรียกอะไรร้านอาหารในศูนย์การค้าฟู้ดคอร์ทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็จะยังคงมีพื้นที่ในการขายอาหารเจเอาจริงตามริมถนนนะริมฟุตบาทเนี่ยผมก็พอเห็นว่ามีอยู่บ้างเพียงแต่ว่า ไม่เอาจริงก็ไม่ได้คึกคักไม่ได้เยอะเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาถ้าเป็นช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเวลาขับรถผ่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอุ้ยร้านอาหารเจอันนี้ก็เจนั่นก็เจนี่ก็เจเจเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามาวันที่ผมเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพอขับรถก็พอเห็นอยู่บ้าง ไม่ใช่ไม่เห็นเลยแต่ว่าเห็นน้อยกว่าปกติในรอบหลายปีที่ผ่านมาซึ่งเทศกาลเจปีนี้อย่างที่บอกนะครับคนไม่มั่นใจเรื่องของการจับจ่ายด้วยคือหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าไม่อยากออกนอกบ้านไม่มั่นใจเรื่องของสถานการณ์การระบาด ฉีดวัคซีนแล้วอย่างผมเนี่ยก็ฉีดเข็ม3กระตุ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่เอาจริงเราก็ยังไม่มั่นใจที่จะออกไปใช้ชีวิตเจอแบบคนเยอะๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอยังไม่มั่นใจปุ๊บการใช้เงินก็มีปัญหา แล้วหลายคนเองพอไม่มั่นใจในสถานการณ์แบบนี้เอาไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าแล้วอีกเดือนหนึ่งสิ้นปีหรือปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นยังไงภาวะการจ้างงานจะเป็นยังไงบริษัทเรา มันดีหรือไม่ดีมันลุ่มลุ่มดอนดอนหรือมันทรุดทรุดทรงทรงเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่ความจำเป็นอะไรที่เป็นการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยอะไรที่ตัดได้ตัดทิ้งไปเลย กินเจไม่ใช่ว่า ไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวจะแบบคนที่เขาทานเจเขาก็มองว่าเฮ้ยมัน ปีละครั้งเองครั้งละ9วันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนก็อาจจะเลือกที่จะไม่ทานเจเพราะว่าราคาอาหารเจ ก็แล้วแต่ที่ แล้วแต่ location บางที่ก็ขายแพงบางร้านก็ขายแพง บางที่ก็ขายเท่ากับราคาอาหารปกติแต่หลายคนก็รู้สึกว่า ทานเจแล้วเนี่ยบางทีก็จะไม่อิ่มอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ความรู้สึกบางคนบอกก็อิ่มดีนี่อันนี้ก็แต่ว่าจะมีเหตุผลในการเลือกยังไงแต่ว่านั่นแหละครับเหตุผลหลักๆที่ถ้าเกิดว่า จะไม่ได้ทานเจกันครบทั้ง9วันก็คือ ราคาอาหารเจหรือราคาผักที่เอามาใช้ทำอาหารเจมีราคาปรับสูงขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ประหยัดได้ในช่วงนี้หลายคนบอกว่าก็อยากจะประหยัดกันก่อนนะครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของราคาอาหารอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เจในปีนี้สิ่งที่ยังขาดหายไปคืออะไรคุณผู้ชม ก็คือบรรยากาศของ การมีการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับคือบรรยากาศที่มันยังพอมีให้เห็นนี่อย่างเช่นผมเห็นเรื่องของการตั้งเสาเต็งโกบางที่ก็เรียกเสาโกเต็งแล้วแต่จะเรียกกันนะครับเสานี้เนี่ยเป็นเสาที่ต้องไปคัดเลือกจากต้นไผ่ ต้นไผ่นี้ต้นสูงเลยคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าสูงเท่าไหร่ไม่ได้มีการกำหนดเขานับยังไงเสานี้ คืออะไรก่อนดีกว่าเสาโกเต้งหรือว่าเสาเต็งโกเนี่ยนะครับคือเสาที่ จะอยู่หน้าศาลเจ้าแล้วก็จะมีการแขวนโคมไฟทั้งหมด9ดวง9ดวงเนี่ยเปรียบเสมือนดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลมีอะไรบ้างอะ พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยดาวเหล่านี้ที่มองว่ามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์โลกก็จะมีการแขวนให้ครบทั้ง9ดวงแล้วเสานี้เป็นต้นไผ่อยู่ข้างหน้าต้องมีการทำพิธีแล้วเลือกยังไงไผ่ที่ไหนก็มาเป็นไผ่โกเต้งได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นไผ่ต้นเต็งโกได้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เขานับมาแล้วหนึ่งก็คือว่า ดูอายุ ต้องอายุไม่ต่ำกว่า7ปี2ก็จะมีข้อเป็นปล้องใช่ไหมครับนับไปทั้งหมด70ปล้องต้องไม่ต่ำกว่านี้มากกว่านี้ได้ไม่มีปัญหาแต่ต้องไม่น้อยกว่านี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเขาหามเสาแบกเสา มาอยู่ที่หน้าศาลเจ้าเนี่ย70ข้อคุณผู้ชมคิดดูโอ้ยยาวเลยอะใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เพราะบางต้นเนี่ยมันคือต้นไผ่อะเนาะมันก็จะเน้นยาวไว้ก่อนเน้นเรียวไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นมายก หาต้นที่ตามคุณสมบัติตามเกณฑ์ได้ละ ยกขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีแล้วก็มีการแขวนตะเกียงทั้งหมด9ดวงด้วยกันอันเนี้ยบรรยากาศตรงเนี้ยผมยังเห็นอยู่ แต่บรรยากาศอื่นๆอย่างเช่น เรื่องของม้าทรง เรื่องของการทรมานตัว เรื่องของการอะไรอะทรมานก็มีอะไรบ้างอะ ลุยไฟ ใช้เหล็กแหลมทิ่มแทงตามกระพุ้งแก้มตามลิ้นตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งการใช้ของมีคมเนี่ยที่ว่าเป็นอาวุธเป็นศาสตราวุธ ของเทพเนี่ย ที่จะเฉือนตามเนื้อเฉือนตามตัวเนี่ย ปีนี้ไม่เห็นบรรยากาศแบบนั้นเลยนะครับอาจจะมีแต่ว่ามันน้อยเนื่องจากอะไรเนื่องจากการจัดเทศกาลเจปีนี้ให้จัดได้ไม่ใช่ว่าอุ้ยห้าม ไม่ใช่ว่าไม่ให้จัดเลยนะครับเพราะว่ายังเห็นศาลเจ้าแต่ละที่เนี่ยเขาก็ยังจัดแบบนี้อยู่เพียงแต่ว่าในบางจุดไม่อยาก ให้มันกลายเป็นคลัสเตอร์ศาลเจ้า ไม่อยากทำให้เทศกาลแบบนี้มีความเสี่ยงของการมารวมตัวกันของคนเยอะๆแล้วเกิดการกระจายของเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อตัดปัญหา ไม่มีเลยแล้วกัน ตัดในส่วนที่เป็นพิธีกรรมออกไป แล้วก็ให้เหลือในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการ ให้ไปไหว้เทพเจ้าก็ยังมีอยู่นะ การให้ไปไหว้เนี่ยผมก็เห็นทุกที่เขาก็ยังเปิดศาลเจ้าให้สามารถเนี่ยเข้าไปไหว้เทพเจ้าได้แล้วก็มีจุด จัดให้ไปปักธูปนะ1จุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการกำหนดจำนวนคนในการที่จะเข้ามายังพื้นที่ศาลเจ้าเพราะถ้าเกิดสมมุติเป็นวันเสาร์อาทิตย์คุณมาเยอะอีก คนมากันเยอะคนมากันแน่น ถ้าไม่มีการจำกัดจำนวนหรือว่ามีการจัดระยะหรือว่ามีการบริหารจัดการให้ดี ความเสี่ยงมันก็จะเกิดขึ้นได้อยู่ดีถูกไหมต่อให้ไม่มีกิจกรรมที่ต้องเรียกคนมาเยอะๆทีนี้อันนี้ไอ้เรื่องของการบริหารจัดการคนที่มาไหว้ที่ศาลเจ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดกิจกรรมให้มีบรรดาม้าทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้วคนแล้วคือต้องแห่กันไป ตามถนนตามรอบเมืองอะไรต่างๆเนี่ย การบริหารจัดการตรงนี้มันจะยากครับเพราะว่า 1. คนที่อยู่ร่วมในพิธี 2. คนที่อยู่ข้างถนนที่เป็นประชาชนคนดูทั่วไป เวลามีกิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มีให้ดูทุกเดือน ไม่ได้ให้มีดูทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วปีละครั้ง คนก็จะออกมาผมจำได้นะตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมจะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วพอมีเทศกาลเจก็จะเป็นงานใหญ่ แล้วก็จะเห็นเนี่ยที่อยู่ก็จะมีศาลเจ้าด้วยคุณผู้ชมมีศาลเจ้ามีโรงเจ เนี่ยก็จะมีบรรดาม้าทรงเนี่ยออกมาตามท้องถนนประทัดก็จุดปุ้งปัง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 แล้วก็จะมีการเตรียมฟืนเพื่อที่จะลุยไฟคำว่าลุยไฟผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆละ ยังแอบไปดูด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรลุยไฟก็เดินโอ้ยเกลี่ยถ่านแบบแดงๆแล้วก็เดินไม่ใช่เดินด้วย วิ่ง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 ก้าวไป มาเดินให้เดี๋ยวเจ็บวิ่ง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 ก้าวไปแล้วก็พวกม้าทรงเงี้ยนะครับท่านก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นเร้าใจมากเราก็ออกมาดูเด็กก็ออกมาดูผู้ใหญ่ก็ออกมาดูคนแก่ก็ออกมาดูกันหมด ซึ่งถ้าหากว่ายังคงให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้แน่นอน คนก็จะออกมาดูกันเยอะและตามจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของการจัดกิจกรรมแบบเนี้ย ที่ไหนภูเก็ต ที่ผมเห็นนะภูเก็ต ที่จังหวัดตรัง เงี้ย ที่หาดใหญ่อย่างเงี้ย คนก็จะเยอะนักท่องเที่ยวก็จะมาดูกันเยอะเพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหา ไม่มีกิจกรรมแบบนี้หรือมีให้น้อยที่สุดบางพื้นที่บอกว่าจัดก็ได้ มีม้าทรง3คนโอ้โหปกติเมื่อก่อนมีกันเป็น10 10เลย พอให้มีม้าทรงแค่3มันก็เลยกล่อยก็เลยจืดนะครับแต่นั่นแหละบางที่บอกไม่ได้ยังไงก็ต้องมีพิธีกรรมตรงนี้อยู่แต่ว่าเป็นการลดไซส์ลดขนาดให้เล็กลงให้เข้ากับ ความให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยให้เข้ากับวิถีแบบ New Normal นี่แหละครับเทศกาลเจปีนี้ก็ยังจะต้องจัดกันต่อไปอยู่ในเจกันอีกหลายวันคุณผู้ชม คนที่กินเจอยู่แล้วผมเชื่อว่ารู้ว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้เนาะเรื่องของผักเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ทุกผักที่จะเป็นเจได้หมดผักที่มีกลิ่นฉุนอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้น ความอยากนะเพราะว่าอย่างหนึ่งของการที่อยู่ในเจได้ก็คือว่าต้องตัดเรื่องของการมีเซ็กมีอะไรออกไปด้วยนะครับในช่วงนี้9วัน9คืนก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้ผักพวกนั้นเนี่ยเหมือนมันกระตุ้นความอยากมั้งตามที่เขาบอกกันน่ะก็เลยแบบอยากจะให้ ตัดตรงนั้นทิ้งแล้วก็กินผักได้เฉพาะเป็นบางประเภทเท่านั้นแต่ย้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมเรื่องของอาหารเป็นเพียงแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่งเท่านั้น จะทำให้เจอยู่ในเจได้ครบถ้วนสมบูรณ์ต้องมาพร้อมให้หมดนะครับคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีซึ่งอันนี้เขาเลยเรียกรวมๆกันว่าเป็นการถือศีลและกินผัก ก็จะทำให้การอยู่เจในปีนี้ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึง 14 ตุลา 2564 ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ